หลังจากมีการเดินหน้าประชาสัมพันธ์จัดงานสงขลาบิกินี่บีชรัน สองพันยี่สิบสี่ งานวิ่งสุดเซ็กซี่ครั้งแรกของทางจังหวัดนะคะ ซึ่งตามแผนจะมีขึ้นในวันที่ เจ็ด เมษายนนี้บริเวณหาดสมิหลา ก็พบว่ากำลังมีกลุ่มคนในสงขลาเขากังวลใจอย่างมากค่ะ โดยเฉพาะกับเครือข่ายพลเมืองสงขลาที่มองว่าเป็นการจัดงานที่มีความล่อแหลม กระทบต่อภาพลักษณ์ของเมืองสงขลาที่เป็นเมืองเก่า มีความโดดเด่นด้านมรดกทางวัฒนธรรม ซึ่งอยู่ระหว่างการยื่นเรื่องเพื่อขอเป็นเมืองมรดกโลกนะคะ โดยยืนยันถึงข้อมูลว่าเฉพาะในเขตเทศบาลนครสงขลามีวัด สิบแปด แห่ง มีมัสยิด มีพระธาตุบนเจดีย์เขาตังกวน มีโรงเรียนประจำจังหวัดรวมถึงสถาบันการศึกษา จึงมองว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนาหรือสร้างรายได้จากการประชาสัมพันธ์ด้วยการวิ่งบิกินี่ ซึ่งมองว่าอาจจะสร้างความเสียหายมากกว่า จึงล่ารายชื่อประชาชนที่ต้องการจะคัดค้านค่ะ
สงขลาจะเป็นต้องใช้ทรัพยากรอื่นหมดแล้วเหรอ เราเราถึงขั้นต้องไป เอาเนื้อหนังมังสาไปขายแล้วเหรอ ถ้าเขาจะจัดอีกนะครับเดี๋ยวผมจะล่ารายชื่อคนที่ไม่เห็นด้วย และไปยื่นกับวัฒนธรรมจังหวัดว่าให้ท่านช่วย ไตร่ตรองหรือทำเรื่องว่าทำเรื่องเสนอแนะว่าเรื่องนี้ควรไม่ควรแต่ถ้าท่านผู้ว่าเห็นด้วย วัฒนธรรมจังหวัดว่าเห็นด้วยก็จัดเลยครับ
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปสอบถามคุณสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะ ก็บอกว่ายังไม่ได้อนุญาตให้จัดงาน วันจันทร์หน้าจะหารือร่วมกันกับทุกภาคส่วนเพื่อพิจารณาการจัดงานค่ะ